ครับวันนี้ ก็จะทำเรื่องการเอารากกัญชาสำหรับ มาล้างน้ำนะฮะล้างน้ำเอารากกัญชาเพื่อจะเป็นยานะครับ ต้นต้นนี้ฮะตัดได้แล้วครับเนี่ยตัดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป เข้าพาไปดูนะฮะวิธีการเอาเอารากกัญชาออกนะครับ เอารากกัญชาออกนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเนี่ยตอนนี้กำลังกำลังให้น้องเขาเขาล้างรากกัญชาออกนะครับ รากกัญชาสรรพคุณของมันก็อย่างที่ผมพูดไว้นะ ผมนี่เจ็บเข่า เจ็บเข่ามากๆจะเดินไปสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยมันแทบไม่อยากเดินนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับนี่ตัดมาละตัดออกมาแล้วแต่ตอนนี้เป็นเริ่มเริ่มฉีดได้แล้วฮะเห็นไหม ฉีดน้ำตรงนี้ฉีดเอาน้ำฉีดไปเรื่อยๆครับ ฉีดจนได้เป็นพวง พอได้เป็นพวงเรียบร้อยนะครับ เราก็มาล้างให้สะอาดเลย ต้องใจเย็นอย่างนี้ฮะไม่งั้นรากมันขาดครับ ฉีดนะครับรากกัญชานี่เป็นยาวิเศษนะผมบอกว่าเป็นยาวิเศษเลย เราอาจจะไม่มีการวิจัยถึงขั้นว่ารากกัญชานี่รักษาได้จริงไหม ผมไม่ได้พูดถึงตรงนั้นแล้วครับผมพูดถึงตัวผมเองเลยนะครับ จากที่ผมเคยเล่าว่าผม ผม เดินแทบจะ ไม่อยากเดินนะครับแค่จะไปเอาของสักยี่สิบสามสิบเมตรเนี่ยต้องใช้คนนะไม่อยากเดิน แต่วันนี้ผมนั่งยองๆได้เนี่ยที่กำลังดูน้องเขาทำอยู่นี่ผมก็นั่งยองๆนะครับอัดวีดีโอให้ดู ค่อยๆฉีดอย่างเงี้ยนะฉีดแล้วเห็นไหมตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันได้เป็นเป็นพวงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ครับตอนนี้เริ่มเป็นพวงแล้วกำลังทำความสะอาดที่สุดนะครับ ครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะ กว่าจะได้อย่างนี้นะครับ ล้างแล้วล้างอีกน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะเนี่ยที่เขาบอกว่ากิโล กิโลสี่หมื่นกว่าบาทพอได้อย่างนี้เนี่ยที่พวงใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ชั่งแล้วเนี่ยครึ่งขีดยังไม่ได้นะครับมันแห้งแล้วนะครับ และทีนี้หลังจากนั้นตากแดดสักสามวันพอมันหมาดมันแห้งแล้วเนี่ย ก็เอาใส่ในโหลจัดเรียงให้ดีๆ พอจัดเรียงดีๆเราก็ซื้อเหล้าขาว ซื้อเหล้าขาวเหล้าขาวนี่ควรจะเป็นเหล้าขาวไม่ใช่เหล้าเหล้าที่เราต้มตามสุราพื้นบ้านนี่ไม่ได้นะ อ่าดีกรีไม่ถึงนะครับ แล้วดีกรีของสุราเนี่ยมันจะมันจะเป็นตัวละลายสารออกมานะครับ หลังจากนั้นถ้าดองแล้วปุ๊บมันจะออกเป็นสีชาชาน้ำแบบน้ำชา ท่านดื่มไม่ได้ท่านก็ใช้น้ำผึ้งเจือให้ ให้มัน มีรสชาติและดื่มง่าย แต่ก่อนนอนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนฝูงมาบ้านยกตุมาเอารากดองรากกัญชาไม่มีประโยชน์ในทางทางทางการ อ่าเป็นยารักษาโรคนะครับนั่นเป็นการดื่มกัน ไม่มีประโยชน์นะครับ ท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เอารากกัญชาที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับ มาตากแดดอย่างเงี้ยนะครับ ตากแดดสักสองแดด สองแดดสามแดดนะครับ แล้วก็กิ่งนะ นี่คือกิ่ง กิ่งที่ลำต้นมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเป็นท่อนๆเล็กๆแล้วก็สอดเข้าไปในโหล โหลดองนะครับ แล้วก็ใช้เหล้าขาวนะฮะ เหล้าขาวสี่สิบ ดองให้ท่วม สักสองสามวันก็ดื่มได้แล้วครับ ฝากไว้นะครับว่า รากกัญชามันเป็นยา กัญชานี่ที่เขาที่เขาโครมโครมโครมกัน เหมือนกับเป็นผลผลงานของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับ คือพรรคภูมิใจไทยที่เขาเนี่ยเสนอปลดเขาไม่มีเจตนาที่ จะปลดยาเสพติด จริงๆเขาจะเอาปลดให้มันเป็นยา แล้วก็พี่น้องประชาชนสามารถจะเข้าถึง แต่ก่อนถ้าปลูกอย่างนี้ไม่ได้ตำรวจเห็นแล้วจับนะครับ แต่ตอนนี้ที่กล้าพูดกล้าทำได้เพราะอะไรมันไม่ผิดกฎหมาย แต่ฝากไว้ว่าถ้าคุณเอาไปเสพเป็นยาเสพติด มันคือยาเสพติดครับ แต่จริงๆมันคือยา แล้วรากกัญชานี่ผมได้กับตัวผมเอง ผมถึงพูดบอกว่ามันคือยาวิเศษฝากไว้นะครับ อย่าดองแล้วเวลาเพื่อนฝูงมาบ้านใครมาบ้านเนี่ย เรามีรากกัญชามามาดื่มกันดื่มกันไม่หายแล้วครับ มันเป็นเหล้า ขอให้ท่านดื่มก่อนนอนวันละเป๊ก ก่อนนอนวันละเป๊กเท่านั้นนะครับ หรือครึ่งเป๊กนะครับ รับรองได้เลยอาทิตย์เดียวหาย ผมวันนี้ผมถึงบอกว่าผมผมกล้ายืนยัน ผมกล้าการันตี จนวันนี้มาผลพวงตรงนี้ที่พี่น้องประชาชนยอมรับหลายๆคนใช้ใบใบมั่งหยอดใต้ลิ้นมั่งที่วงการแพทย์เขาทำเนี่ยจริงๆที่พรรคการเมืองพรรคภูมิใจไทยเขาปลดมาเนี่ยปลดเพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงตัวนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนมาทำอย่างนี้จับนะครับเนี่ยผิดกฎหมายเลยยาเสพติดนะครับ ข้อหาก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะถ้าปลูกกัญชาในบ้านเนี่ยข้อหาผิดกัญชานะครับฉะนั้นขอให้ใช้กัญชาอย่างมีคุณภาพใช้เป็นยาอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมกล้าพูดเพราะตัวผมเองได้ประสบการณ์ตัวเองนะครับผมฝากไว้เผื่อเป็นวิทยาทานท่านที่ว่าปวดเข่ากินคอลลาจุ่มละเจนเยอะแยะมากมายอย่างผมเนี่ยไม่หายฮะผมมาหายกับรากกัญชาฝากไว้เป็นวิทยาทานต่อไปนะครับครับ ผมจินถากัมฟูนะครับขอบคุณครับ